ขวัญคว้าปริญญาโทหวังพ่อได้ชื่นใจแม้จากโลกนี้ไปแล้ว ใหม่ดาวิกาวัดรอยเท้าชมพู่อารยา เช็คข่าวจินดีแตกหนิงจ้างนักสืบแกะรอย ไทม์ไทยอวดรอยสักใต้สะดือแต่แพนเค้กเซโนแช่วิว เซเลน่าผวาหวั่นโจรบุกบ้านอีก สนับสนุนข่าวบันเทิงโดยเครื่องสำอางชีเน่ สบู่เบเนซีแอนอี All New Corolla Altis S Sport
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Nine Entertain ครับ วันนี้เราสองคนมารายงานตัวกันเช่นเคย
ค่ะ
ผมกีกิรติครับ
ค่ะ ดิฉันใบเตยพรพชีค่ะ ก่อนเวลาอาหารเที่ยงแบบนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวบันเทิงร้อนๆกันก่อนค่ะ ทั้งไทยและเทศให้คุณได้ดูก่อนรู้ก่อนที่นี่ที่เดียวค่ะ
เริ่มข่าวแรกวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยครับจะพาไปร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มพัฒน์และก็ครอบครัวฉัตรบริรักษ์นะครับที่เจ้าตัวเนี่ยสำเร็จการศึกษาจากรั้วจามจุรีครับ
หน้าตาชื่นมื่นกันทั้งครอบครัวเลยละค่ะสำหรับครอบครัวแห่งปีฉัตรบริรักษ์ที่ยกขบวนมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงคนใหม่ของบ้านหนุ่มพัฒน์ที่คว้าปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งคณะครุศาสตร์เอกปฐมวัยจากรั้วจามจุรีมานอนกอดได้สมใจค่ะซึ่งแม้จะขาดหนุ่มหน่องธนาที่ติดถ่ายละครอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ได้กำลังใจจากนางฟ้าตัวน้อยน้องวันใหม่และพี่ใหญ่ของบ้านหนุ่มบอยปกรณ์ที่แม้จะมีอาการเจ็บขาเนื่องจากพลาดคิวบู๊ในขณะถ่ายทำละครแต่ก็ไม่พลาดมาร่วมแสดงความยินดีกับวันสำคัญของน้องชายคนเล็กของบ้านด้วยละค่ะ
ดีใจครับได้เหมือนเราทำ หน้าที่ เสร็จสมบูรณ์ไปอีกอย่างละก็ไม่ได้หนักมากครับเพียงแต่ว่าเราก็โอเคเราก็ทำหน้าที่ให้มันเต็มที่ครับแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาก็เราก็พอใจครับรู้ว่าจริงๆแม่ก็ดีใจว่าเหมือนลูกเรียนจบทุกคนแล้วอะไรเงี้ยครับก็ ดูทำงานดูแลตัวเองกันแล้ว
หายเหนื่อยนานแล้วค่ะ <laughs> พอเข้ามหาลัยได้ก็ไม่เหนื่อยแล้วเรา
หลักสูตรเขา5 ปีอะไรเงี้ยก็เขาก็คงเหนื่อยเวลาเขาอ่านหนังสือสอบหรืออะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจกับเขาด้วยฮะ
โดยหนุ่มพัฒน์เผยว่าหลังจากเรียนจบแล้วตนก็เตรียมที่จะลุยงานในวงการบันเทิงอย่างเต็มที่ส่วนวิชาชีพครูที่ได้ร่ำเรียนมานั้นตนก็นำมาปรับใช้ในการสอนน้องวันใหม่น้องสาวสุดที่รักพร้อมทั้งยังวาดฝันอยากเปิดโรงเรียนสอนเด็กอนุบาลซึ่งครอบครัวก็เห็นด้วยและสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหนุ่มพัฒน์และก็ครอบครัวฉัตรบริรักษ์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะชอบคุณโมยน้องวันใหม่นะคะ เห็นกี่ทีก็น่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ
ครับผม
ไปแสดงความยินดีกันต่อดีกว่านะคะ กับสาวคนนี้ค่ะเพิ่งเป็นมหาบัณฑิตด้วยเช่นกัน จบปริญญาโทนะคะ กับขวัญอุสามณีค่ะ จบปริญญาโทตามที่คุณพ่อตั้งใจไว้แล้ว
การปลื้มปริ่มสุดๆเลยล่ะค่ะนางเอกหน้าเป๊ะขวัญอุสามณีที่เรียนจบเป็นมหาบัณฑิตคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพสมใจแล้ว ซึ่งงานนี้เจ้าตัวก็เผยว่าได้นำรูปถ่ายที่สวมใส่ชุดครุยมหาบัณฑิตไปวางไว้คู่กับรูปของคุณพ่อที่จากโลกนี้ไปแล้วเพื่อเป็นของขวัญค่ะ เนื่องจากก่อนเสียชีวิตคุณพ่อเคยสอนให้ตนรู้ค่าของการศึกษา และกำชับให้เรียนและใช้ชีวิตให้ดีตลอดไป
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ใบปริญญาบัตรหรืออะไรนะ แต่ว่าแค่ถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปแบบของมหาบัณฑิตอะค่ะ ก็เอาไปไว้ข้างๆรูปพ่อเพราะทุกวันนี้ขวัญนอนกับพ่อในรูปกรอบรูปอะไรเงี้ย ก็เอาให้พ่อดูก็เป็นคือใครจะว่ายังไงขวัญไม่ทราบแต่ว่าพ่อกับแม่คือที่หนึ่งและที่สุดของขวัญนะคะขวัญทำอะไรขวัญก็อยากทำให้พ่อให้แม่เห็นภูมิใจดีใจในฐานะที่แบบลูกคนหนึ่งเราทำให้
สำหรับการเรียนต่อในระดับปริญญาเอกนั้นนะคะ สาวขวัญย้ำเสียงหนักแน่นว่า ถ้าหากมีเวลาว่างจากงานเมื่อไหร่ก็จะรีบลงทะเบียนเรียนต่อทันที เพราะอยากให้ครอบครัวปลื้มใจกับสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจทำในครั้งนี้ค่ะ
ต้องปรบมือให้ดังๆเลยนะคะ เพราะว่าการศึกษาก็เป็นรากฐานที่สำคัญของชีวิตด้วย ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับสาวขวัญนะคะ จบด็อกเตอร์อย่างที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ
ซึ่งเราก็ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่คนบันเทิงเนี่ยใส่ใจเรื่องการศึกษา แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สาวใหม่ดาวิกาคนนี้มีข่าวเล็ดลอดออกมาจากกองถ่ายแผลเก่าว่ามีข้อแม้เยอะ ไม่ยอมถ่ายฉากเลิฟซีนจะมีเหตุผลเพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันพร้อมกับการเคลียร์เรื่องวัดรอยเท้าชมพู่ด้วยครับ
เพราะสวยเจิดและฮอตขึ้นทุกวัน เลยแววว่านางเอกพันล้านใหม่ดาวิกาจะได้เป็นตัวแทนแบรนด์เครื่องสำอางดัง ไปเฉิดฉายบนพรมแดงงานเทศกาลหนังเมืองคานส์แทนซุปตาสาวชมพู่อารยาที่ไปมาแล้ว 2 ปีซ้อนค่ะ
ไม่มีนะคะว่าให้ไปแต่ว่ามีระบุอยู่แค่ว่า อยู่ในสัญญาอะไรเงี้ยมีคานอยู่ในระบุค่ะ <laughs> ก็เลยประมาณว่าถ้าสมมติจะต้องไปจริงๆก็คือไปได้เพราะว่ามีระบุอยู่แล้ว ติดตามเรื่องนี้ไหมติดตามพี่ชม ตลอดว่าพี่ชมได้ใส่ชุดอะไรเดินสวยไหมเชียร์อยู่ตลอดถ้ามีโอกาสมันก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะแล้วก็คงตื่นเต้นมากคงวิ่งไปวิ่งมา
งานนี้สาวใหม่ยังแอ่นอกยอมรับว่าเธอปฏิเสธเล่นฉากเลิฟซีนกับหนุ่มนิวชัยพลในหนังแผลเก่า ถึงขั้นให้คุณแม่ไปขอร้องผู้กำกับหม่อมน้อยหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลค่ะ
น้องใหม่เหมือนขอแบบด้วยความแบบเป็นเด็กขอน่ารักน่ารักไปค่ะแต่ไม่ใช่แบบไม่ได้นะไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่มีใหม่มีแม่มีพี่ก้าวเนี่ยไปนั่ง ถ้ามีปัญหามันจะไม่แบบลงเอยได้ดีขนาดนี้ค่ะ
จริงก็มีบ้างแต่ไม่ได้
มีหอมแก้มน่ารัก แล้วก็ลงไปแบบว่ายน้ำเล่นตามลำคลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เห็นอะไรที่ร้อนแรงกับ
ไม่มีดุเดือดใช่ไหมครับ
น้องใหม่ไม่มีค่ะแต่ว่า part คนอื่นมีค่ะ
ส่วนแฟนหนังตั้งตารอชมกันได้เลยเพราะตอนนี้แผลเก่าปิดกล้องแล้วอีกไม่นานเกินรอเข้าฉายแน่ค่ะ
ก็รอดูนะฮะไม่ได้ดูฉากน้องใหม่ดูฉากของคนอื่นก็ได้
ค่ะ
<laughs> ส่วนตอนนี้ยังมีอีกหลายข่าวที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะผลงานใหม่นะของมินพิชยากับหนุ่มหน้าตีอเล็กธีรเดชครับ
ค่ะติดตามได้ในช่วงเมาส์มอยซอย9นะคะ
เมาส์มอยซอยเก้า หอยคือแบบไม่อยากจะเมาอ่ะ
แค่งานเปิดตัวแฟนคลับของว่าที่คู่จิ้นคู่ใหม่ก็มาให้กำลังใจกันท่วมท้นเลยค่ะกับภาพยนตร์เรื่องความลับนางมารร้ายที่ได้มินพีชยามาประกบอาเล็กธีรเดชซึ่งเขารับรองว่าผู้หญิงทุกคนดูแล้วต้องฟินผู้ชายดูแล้วต้องฝันส่วนเก้งกวางดูแล้วต้องฝันฟาดฝันเตรียมไปตีตั๋วดูกันได้ 24 กรกฎาคมนี้จ้า
ฟินเวอร์
ส่วนสาวเซ็กซี่เปิ้ลไอรินหลังมีข่าวด้านลบกระหน่ำตอนนี้ก็งานรุมสมใจเมื่อมีสินค้าจ่อเซ็นสัญญาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์ถึง 5 ตัวรวดแถมเร็วๆนี้ยังเตรียมปล่อยงานเพลงใหม่อีกรอบโดยดึงโปรดิวเซอร์คู่ใจตั๊กแตนชลดามา produce ให้รับประกันความเสี่ยวแซ่บเวอร์ทั้งเพลงช้าเพลงเร็วเลยจ้า
ที่สุดอะ
ส่วนหนุ่มบี้ KPN ก็เตรียมกลับมาสู่สถานะนักศึกษาอีกครั้งด้วยการลงเรียนปีหนึ่งใหม่ที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยหลังเวลาเรียนปีที่แล้วไม่พอซึ่งชาวสายเก้าก็หวังว่าลงเรียนใหม่คราวนี้หนุ่มบี้จะมีเวลาจนคว้าปริญญามากอดได้สำเร็จนะคะ
เป็นกำลังใจนะ
ช่วงนี้จัดเต็มให้แบบแน่น ๆ ไปแล้วนะคะเดี๋ยวพักหายใจกันแป๊บนึงค่ะ
ครับ
ช่วงหน้าจะพาไปดูซิกแพคของหนุ่มไทม์ไทยสักครู่เดียวค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตผิวจะเป็นยังไง แต่พอเจี๊ยบได้รู้จัก Miracle Water ผิวเจี๊ยบดูกระจ่างใส อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ผลวิจัยใหม่ของ SK2 พบว่า ยิ่งใช้ Facial Treatment Essence Real เท่าไหร่ ผิวจะดูกระจ่างใส สำหรับเจี๊ยบอีก 10 20 หรือ 30 ปี เจี๊ยบก็ไม่ห่วงแล้วค่ะ SK2 วิถีแห่งผิวดูกระจ่างใสที่คุณเลือกได้
ทดสอบผมแตกปลายกับโดฟกระด้างไหม นั่นเพราะผมแตกปลายและผมเสีย Dove Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงถึงปลายผม ความกังวลผมแตกปลายกลายเป็นศูนย์ ผมสวยจากโคนจรดปลาย Dove Intense Repair
Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่
Don't you get
กลิ่นเชอรี่เต็มเต็ม Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่เชอรี่เข้ม
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อ้าวไปซะละ นั่นไปอีกหนึ่ง แช่ไปเถอะเพราะใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตราทิพรสสะอาดใส มั่นใจได้ชัวร์
ทิพรส
ทำไมผู้หญิง 99 คนจากกลุ่มตัวอย่าง100 คนรู้สึกผิวสว่างใสทันที วาสลีน Instant Fair ใหม่ผสานอนุภาค Micro Reflector ช่วยให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที และสว่างใสอย่างต่อเนื่อง พร้อมคุณค่าแห่งการฟื้นบำรุงจากวาสลีน วาสลีน Instant Fair ใหม่ให้ผิวคุณดูสว่างใสทันที
เชฟโรเลตโซนิก 1.6 ลิตรใหม่ สนุกสุดทางมัน
Chevrolet, find new roads.
ท้องร้องจ๊อกจ๊อกต้องขนอครับโจ๊ก
ว้าวรสใหม่ไข่ฟูหมู
รสชาติใหม่ ไข่ฟูฟู หมูเน้นๆ
อร่อย
พิเศษทุกรสขนาด20 บาท ถึง 25 กรกฎาคมนี้ เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการ
พี่รังคะแฟนซีปาร์ตี้เนี้ยไม่ต้องเลิศสุดๆ แต่ผมไม่เสียและขาดง่ายมาก
ไม่เป็นไร ทำผมได้ไม่มีปัญหา
ใหม่ ชุดผลิตภัณฑ์เทรซาเม่ Platinum Strength ช่วยฟื้นบำรุงผมเมย์ที่เปลี่ยนทรงบ่อยๆมาตลอด 2 ปี ช่วยปกป้องผมไม่ให้เปราะขาดในอนาคต
ผมเมย์กลับดูสุขภาพดีไม่ขาดง่าย
งั้นเรามาทำผมกัน
ผมเมย์สวยดูสุขภาพดีเปราะขาดน้อยลง เมย์ไว้ใจเทรสเม่ Platinum Strength ใหม่
เทรสเม่
Pond's Flawless White Serum เข้มข้นกว่าถึง 9 เท่า
ใช้ก่อน day cream ทุกครั้ง เพื่อผิวดูกระจ่างใสไกลจุดด่างดำใน 7 วัน
ใหม่ขนาดทดลอง อนุภาคเล็กให้ผู้หญิงสวยลึก
วันนี้แค่ลูบก็ช่วยเปลี่ยนกลิ่นหอมได้ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ก็เพลิดเพลินกับ2กลิ่นหอม ด้วยเทคโนโลยีเปลี่ยนกลิ่นหอมล่าสุดในดาวนี่คอลเลกชันน้ำหอมสูตรใหม่ สัมผัสอีกหนึ่งประสบการณ์ความหอมทุกครั้งที่ลูบ
คมชัดทุกมุมกล้อง ต้องกลบตีนกา
เต็มตากว่าเดิม
เห็นด้วยเหรอ
เสริมศักยภาพเทคโนโลยี
ชัดทุกภาพ คมทุกประเด็น
ไนน์เอนเตอร์เทน HD กลับมาเบรกนี้นะครับจะมาอัปเดตข่าวกันต่อครับกับคำตอบจากปากของสาวหนิงปณิตาเรื่องจ้างนักสืบแกะรอยเจ้าชู้สามีครับ
ลือกันหึงว่าคุณแม่ลูกหนึ่งหนิงปณิตาลงทุนจ้างนักสืบตามรอยสามีหนุ่มจินที่เกิดอาการดีแตกอีกรอบแอบไปติดพันสาวพริตตี้ค่ะล่าสุดเมียหลวงอย่างสาวหนิงเลยออกโรงเคลียร์ว่าไม่เป็นความจริงแต่ก็ยอมรับว่าสามีสุดที่รักอาจจะไปอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมบ้างพร้อมย้ำข่าวนี้ไม่ได้ทำให้เธอระแวงหนุ่มจินแม้แต่น้อยค่ะ
ข่าวนี้มีมูลเป็นความจริงไหมมันก็คงมีส่วนหนึ่งก็คือ แต่ก็คงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสามีเราคือสามีเราคงไปอยู่ในที่ที่ ในเพื่อนบางคนที่เขามี พาพริตตี้มาอันเนี้ยมีจริงซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรายังได้คุยกันขำๆเลยว่าแบบเธอระวังนะบางทีนะเธอไปอยู่ในที่อย่างนั้นเนี่ยแล้วถึงเวลาคนไปเขียนข่าวหรือคนไปเห็นน่ะเขาไม่ไปเขียนถึงคนอื่นหรอกเพราะคนอื่นน่ะไม่มีใครรู้จักเธอเป็นคนที่มีคนรู้จักอะไรเงี้ยก็ยังคุยกันโหยคุยกันเป็นเดือนแล้วเรื่องอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จินตอนนี้มีแบบพฤติกรรมอะไรให้เราระแวงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็ไม่มีนะไม่ได้รู้สึกว่ามีอะไรที่ระแวงเลยคือณวันนี้นะแต่อนาคตเราไม่รู้เราจะไปตอบเรื่องของอนาคตไม่ได้แต่ณวันนี้หนิงยืนยันได้ว่าเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีอะไร
ส่วนที่มีข่าวว่าสาวหนิงเอ่ยปากขอโทษน้องเลิฟเมพิชนาธเพราะเป็นคนกลางที่แนะนำให้เมย์รู้จักกับสารวัตรโจและสานสัมพันธ์กันจนเกือบจะมีข่าวดีนั้นเจ้าตัวบอกว่าเป็นแค่การแซวกันขำๆเท่านั้นค่ะ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบว่าไปขอโทษแบบอุ้ยซีเรียสจริงจังว่าแบบขอโทษนะอย่างนู้นอย่างนี้มันเป็นแบบ โทษว่ะวันนั้นถ้าไม่ได้ไปงานด้วยกันก็คือเป็นวันที่ไปงานด้วยกันน่ะแล้วหนิงก็ยังยืนยันว่ามันไปงานด้วยกันในที่ที่เดียวกันแล้วก็แนะนำว่าคนนี้คือชื่ออะไรคนนี้คือชื่ออะไรแต่ไอ้ที่เหลือมันจะเป็นยังไงมันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคนมันก็เป็นการคุยกันขำๆว่าเนี่ยมันเป็นเพราะฉันคนเดียวเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือจุดเริ่มมันเป็นเพราะฉันมันเป็นเรื่องขำมากกว่าเป็นเรื่องซีเรียสแล้วจริงจังอะค่ะ
ส่วนสภาพจิตใจสาวเมย์ตอนนี้นะคะหนิงเผยว่าดีขึ้นมากแล้วส่วนสารวัตรโจก็กำลังบวชอยู่ซึ่งหนิงไม่ขอพูดถึงสาเหตุที่เขาตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพัสค่ะ
พักเรื่องความรักเอาไว้ก่อนดีกว่านะคะมาที่ความเซ็กซี่กันบ้าง
ครับผม
เป็นความเซ็กซี่ของหนุ่มเนื้อแน่นไทม์ไทยค่ะ
ไทม์ไทย
ใช
ไทม์ไทย่นี่เนื้อแน่นเหรอปกติเห็นเขาน่าจะเป็นหุ่นเพรียวมากกว่านะ
ไม่ได้สิ แน่นอันนี้ confirm เลยค่ะ เพราะว่าเขาสลัดผ้าโชว์ซิกแพคครั้งแรกในชีวิต จะแน่นจะ firm ขนาดไหนตามไปดูเลยค่ะ
ซุ่มฟิตเพียงแค่ 2 เดือน หนุ่มเท้าไฟไทม์ไทยก็มีซิกแพคแน่น ๆ พร้อมรอยสักใต้สะดือ มาอวดให้สาวแท้สาวเทียมได้กรี๊ดกราดน้ำลายหก กับการถ่ายแฟชั่นนิตยสารเปรียว ที่บอกเลยแทบไม่เชื่อว่าเนี่ยคือหุ่นของหนุ่มวัย 18 ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตื่นเต้นไม่น้อยกับแฟชั่นวิวครั้งแรกในชีวิต พร้อมกระซิบว่าไม่กล้าคิดจะเอาดีถึงขั้นนุ่งกางเกงในถ่ายแบบค่ะ
เก่งเก่งกันไส้กิ่วเลย <laughs> ตอนนี้ท้องไส้ข้างในบิดไปหมดแล้วนะครับผม ถ่ายก็เก่งอีกเก่งโอ้โห สนุกดีครับ
เป็นไงมั่งเขินอายไหม
ระดับนี้ไม่ <laughs> จะบอกไม่ต้องอายแล้วครับผม เป็นงานเราทำไปสนุกดีครับผมชอบไหนๆเราเล่นมาก็ต้องโชว์หน่อยนิดนึง
จะมีเยอะกว่านี้ไหม
ถ้ามีอีกก็โอเค ถ้าถอดกางเกงอะยัง
เอาเป็นว่าใครไม่อยากพลาดความแซ่บซีของหนุ่มไทม์ก็อดใจรอกันอีกนิด เดือนหน้าได้เจอแน่ทุกแผงหนังสือค่ะ
บอกแล้วนะคะว่าของเขาแน่นจริงๆค่ะ นอกจากจะทำให้หุ่นฟิตแล้วนะคะ ยังทำให้มีสุขภาพดีอีกด้วย
เราก็แน่นนะแน่นไขมันมากกว่า <laughs> เอาเราไปต่อกันที่แพนเค้กกันบ้างดีกว่านะครับคนนี้ประกาศชัดครับบอกว่าไม่ยึดแนวเซ็กซี่ถึงแม้ว่าจะมีหลายที่นะครับเสนอเงินหลายแสนให้สลัดผ้าอวดหุ่นครับ
เห็นดาราสาวๆหลายคนเขาลุกขึ้นมาเรียกกระแสให้เปรี้ยงปร้างด้วยการสลัดผ้าโชว์วิว แต่ไม่ใช่กับนางเอกแก้มป่องแพนเค้กเขมนิจเพราะถึงจะมีนิตยสารหลายเล่มกล้าทุ่มงบถึง 6 หลัก แต่เจ้าตัวก็ไม่ say yes ง่ายๆ ทั้งที่ไม่กลัวขัดลุคนางเอก แต่เพราะงานเซ็กซี่ไม่ใช่แนวของเธอมากกว่าค่ะ
คอนเซปต์ด้วยมั้งคะหรือจริงๆแล้วเราก็ ชอบความเรียบง่ายของเราในรูปแบบนี้มันก็คงไม่ได้หวือหวามากหรืออย่างสุดสัปดาห์ที่เคยถ่ายไปคือเราก็มันกำลังดูพอดีพอดีดูแบบ เขาเรียกไงเหมือน pre summer อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงโอเค
เรื่องภาพลักษณ์ของเราด้วยหรือเปล่าเหมือนแบบแพนเหมือนจะเรียบร้อยมาตลอดอะไรเงี้ยไม่อยากให้มันหวือหวามากเกินไป
ถ้าจะต้องถ่ายก็คงถ่ายอะไรที่มันยังดูเป็นเราอยู่มั้งคะคงไม่ได้แบบว่าต้องแหวกจนออกไปคือถ่ายแล้วก็คงจะน่าจะดูเป็นเราแล้วก็สวยแบบที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงไม่ได้ต้องแบบเฮ้ยลุกขึ้นมาทำอะไรหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ค่ะไม่มี
ส่วนกระแสละครเรื่องล่าสุดที่พลิกมารับบทร้ายจนหวิดได้เปลือกทุเรียนเป็นของรางวัลสาวแพนก็ยิ้มรับ และไม่หวั่นว่าจะหวนกลับไปเป็นนางเอกใสๆเหมือนเดิมไม่ได้ เพราะถือว่านักแสดงที่ดีต้องโชว์ฝีมือได้ทุกบทบาทค่ะ
ไม่ว่าจะเล่นบทบาทไหนนะคะ ถ้าเป็นแฟนคลับของแพนเค้กแล้วก็เชื่อว่าคงไม่สมนาคุณด้วยเปลือกทุเรียนอย่างแน่นอนค่ะ
เคลี้ยงใส่เลยอย่างเงี้ยไม่มีนะ
<laughs> ใช่ค่ะมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ
ครับผม
วันนี้มีเรื่องของ baby ของว่าที่คุณพ่อหนุ่มกรรชัยมาฝากด้วย
รวมทั้งเรื่องราวของหนุ่มฟลุกจิระนะครับคนนี้เราเคยนำเสนอข่าวไปว่าเขาจะพักเพื่อไปผ่าตัดหัวเข่าตอนนี้ปฏิเสธไม่เข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าแล้วนะครับเป็นเพราะว่าเหตุผลอะไรเดี๋ยวไปฟังกันพร้อมกับเรื่องราวของสาวผิวเข้มเอ๊ะอิสริยาหายหน้าหายตาไปไหนอ่ะฟังเจ้าตัวตอบกัน
ค่ะ
อยู่เบื้องหน้ามานานถึง 16 ปี ก่อนผันตัวมาเป็นผู้จัดละคร 2 เรื่อง ทำเอาอดีตนางเอกผิวเข้มเอ๊ะอิสริยา ชักจะติดใจซะแล้วล่ะค่ะ เพราะแม้จะเหนื่อยที่ต้องคุมเข้มทุกขั้นตอน แต่เมื่อเห็นผลงานก็ happy หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง ส่วนใครที่คิดถึงผลงานการแสดงของเธอ สาวเอ๊บอกว่าถ้ามีบทเหมาะสมก็พร้อมจะกลับมาโชว์ฝีมือ แต่ต้องไม่ใช่ละครที่ตัวเองเป็นผู้จัดค่ะ
เรารู้สึกว่าเราทำอะไรเราอยากทำให้เต็มที่นะคะ ถ้าเลือกได้ก็คงอยากแยกให้ออก ถ้าเราเป็นนักแสดงเราก็ต้องโฟกัสที่บท เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะมาดูภาพกว้างมาก
ส่วนหนุ่มฟลุกจิระที่ตอนแรกตั้งใจจะพักงาน1 เดือนเต็มเพื่อเข้ารับการผ่าตัดเข่าหลังเอ็นฉีกจากการเล่นฟุตบอลมานานนับปีก็เป็นอันต้องเบรกไว้ก่อนเพราะติดคิวละครเลยหันมารักษาด้วยวิธีอื่นแทนค่ะ
ตอนนี้สภาพมันก็ประมาณ 6 7 70%นะ เกิน 70%นะ เพราะว่ามันทำทุกอย่างได้หมดแล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าเรายังขาดที่ว่าเรา นั่งพับเพียบไม่ได้นั่งคุกเข่าแล้วเจ็บอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือพยายามรักษาครับ ก็คือผมก็ฟิตเนสอยู่ครับ แล้วก็พยายามไม่เล่นกีฬาที่มันผาดโผนอีกแล้วครับ
ฟากว่าที่คุณพ่อหนุ่มกรรชัยก็นับวันรอลูกสาวตัวน้อยที่จะลืมตาดูโลกในอีก 4 เดือนข้างหน้าขณะที่อาการแพ้ท้องของว่าที่คุณแม่เมย์ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งแม้ทั้งคู่จะเตรียมไปเข้าคอร์สคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เร็วๆนี้แต่ว่าที่คุณพ่อหนุ่มก็ยังออกปากกังวลว่าจะดูแลลูกสาวได้ไม่เต็มที่ค่ะ
คุณผู้ชมครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับการประกวดภาพถ่ายโครงการหอมแผ่นดินปีนี้ปีที่ 2 แล้วนะครับที่ไนน์เอนเตอร์เทนครับร่วมมือกับธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรจัดขึ้นนะครับปีนี้เราจัดขึ้นภายใต้ธีมที่ว่าอุดมสุขครับ
ค่ะใครที่ชอบแชะภาพนะคะ ก็เตรียมถ่ายรูปส่งมาได้เลยค่ะ เพื่อชิงเงินแสนกัน โดยรูปที่ส่งมานะคะ จะต้องสะท้อนถึงความหมายของคำว่าเกษตรกรไทยที่มีความสุขกับวิชาชีพและผลผลิตในมุมมองของตัวเองค่ะ
ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะส่งภาพเข้ามาประกวดก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.nineentertain.tv ครับ
ค่ะส่วนช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงหน้าค่ะบันเทิงต่างประเทศมีเรื่องที่ทำให้สาวเซเลนาโกเมสถึงกับผวาจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ